เรียบร้อยยังพี่ ผมขอสักหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวพี่อีกคนนึงอ่ะ
ทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Thai League Field of Honor 2024-2025 ค่ะ เรามาร่วมกันทำให้สนามฟุตบอล Thaileague ทุกสนามนั้นกลายเป็นสนามแห่งเกียรติยศนะคะ
Field of Honor
ค่ะ
Thaileague ทุกสนามเป็นสนามแห่งเกียรติยศโปร่งใสเพื่อทีมชาติไทยและได้ใจแฟนบอล
นั่นคือ Thaileague 1 16 ทีม ท่านจะได้รับเงินสนับสนุน เป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาท เชื่อว่าทุกคนนะคะที่รักในวงการนี้จะช่วยกันพัฒนาเราให้ก้าวเดินได้อย่างสง่างาม สมศักดิ์ศรีของกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับมาดามแป้งคุณธรรมล่ำซำท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ฟุตบอลไทยนะครับจะสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องทางไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
แบบ season pass ก็มี
อืม
แบบรายเดือนก็มีนะครับ บนเวทีได้เลยนะครับ ถ่าย snap ภาพเก็บไว้ได้เลย
ถึงเวลาปลุกกระแสท้องถิ่นนิยม 19 ทีมจาก 6 โซน United Power พลังแห่งความเป็นหนึ่ง 14 กันยายนนี้
นี้นะคะถึง 15 สโมสรด้วยกันค่ะ
ไทยลีก3นะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับแขก
เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราอยากจะให้ลีกเนี่ยมีความยาวประมาณ
7-9 เดือนนะครับ รวม Pre-season ด้วยก็อาจจะ 8-10 เดือนนะครับ
และในฤดูกาลนี้ค่ะ หัวใจหลักที่ทำให้ฟุตบอลไทยนั้นสามารถขับเคลื่อนไปได้ ก็คือการได้รับการสนับสนุนนะคะจากกลุ่มปตทค่ะนั่นก็คือบริษัทปตทจำกัดมหาชนบริษัท
Rise of the Warrior สู้ยิบตาท้าชนทุกแมตช์ 9 สิงหาคมนี้
นี่คือเวทีที่จะรวบรวมทีมแห่งความฝัน
Thaileague 2เรามากันในสโลแกนที่ว่า Rise of the Warriors
นะครับ ต้องขอบพระคุณเมืองไทยประกันภัยและเมืองไทยประกันชีวิตอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ Thaileague 2มีนะครับ main sponsor หลักแล้ว
ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าผมคิดว่าต้องขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ทางโอกาสของกลุ่มเมืองไทยได้เข้ามาร่วมนะครับ เพราะเรามีส่วนร่วมที่อยากจะพัฒนาจริงๆครับของความสำคัญ เพราะว่าฟุตบอลเป็นเรื่องของกีฬามหาชนครับ
ก็ตามนะคะ แต่มันไปด้วยอรรถรสของฟุตบอล ขอบพระคุณคุณสาระล่ำซำนะคะ
16 สโมสรที่ดีที่สุดของประเทศ Battle Honor สมรภูมิแห่งเกียรติยศ 9 สิงหาคมนี้
แน่นอนค่ะว่า Battle Honor นะคะสมรภูมิแห่งเกียรติยศ นี่คือลีกแกร่งที่ทรงเกียรติที่สุดของประเทศ
บอกว่าทีมฟุตบอลเป็นยิ่งกว่าภรรยา เพราะว่าภรรยาเรายังเปลี่ยนได้นะครับ แต่ทีมฟุตบอลเราเปลี่ยนไม่ได้ ก็เนี่ยครับคือพลังที่ยิ่งใหญ่ของฟุตบอล ฝากทุกท่านได้ติดตามนะครับ ถ้าใคร สะดวกไปที่สนาม ขอเชิญไปที่สนามนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวก True Vision นะครับ ช่วยกันสนับสนุน True Vision เพื่ออนาคตของ Thaileague ของเรา
โอ้
ขอบพระคุณคุณธนวัฒน์นิติกาญจนานะคะ
ครับ
ในฐานะสภากรรมการและในฐานะประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการ Thaileague 1นะคะ
กมลอินทนะ Special Event Manager บริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ก็จะเป็นภาพถ้วยเกียรติยศของทั้ง 3 ลีกนะคะ และรวมไปถึงค่ะ ตัวแทนสโมสรสมาชิกนักฟุตบอลทุกคนนะคะ ตัวแทนจาก Thaileague 1ตัว
แถลงข่าวกันไปในวันนี้นะครับ ซื้อได้วันนี้ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
เอาได้เลยเหรอ
ตอนนี้ฮะจัดได้เลยนะครับ จัดได้เลยเป็นต้นไปนะครับ